สวัสดีครับวันนี้เราอยู่
ขอสวัสดีทุกคนนะครับขอสู่ช่องคนนามสกุลดอนใจ
กันในช่อง วันนี้เราอยู่กันในช่อง Skyeiei channel เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่น
วันนี้เราจะมาเล่นปลากลัวกาลากินี
ฝากวัวกำลังกินีอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าว่าถ้าสมมติว่าถึงตรงนู้นแล้วจะผ่านยังไงรู้ไหมตรงนั้นไม่ใช่จุดเริ่มต้นตรงนี้แหละยังไงรู้ไหม
ใช่
ก็คือตรงนี้ถ้าถึงแล้วกระโดดลงมา แล้วก็ขึ้นมาเลยเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
มาหนึ่งสองสาม
เอ้ยรอด้วยรอด้วย สมน้ำหน้ากระโบโจกกินขี้นก
หนึ่งสองสาม ตกออกแล้ว
สมน้ำหน้ากระโบโจกกินขี้นกไปปอย
สามเย่ อุ้ยว้า
แล้วมั้ง จะตายเลย
ตกไปด้วยเลย
เอือก เอา เอาไม่ฉันลอยได้ เอาทำไมฉันบินได้ อ้าวทำไมของฉันมันเป็นเซิร์ฟ แบบนี้ทำไมมันเป็นแบบ
เอ้า เดี๋ยว อย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้เนี่ยเออเอ้า
อะไร อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ้าวนี่ไง นี่ไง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  อ่ะ
มาหนึ่งเอาไว้เอาต่อ
อ่ะ
ของจะมา
อ่ะ
ไปละไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เออ บายบา
เออค่ะ
ยต่อยเธอไม่รักคนอื่น
เดินนิ่ง
ต่อยฉันไม่มีคนใหม่
หนี
เอ๊ะตาย
อืออ้า เอือก
ฉันจบ ต่อหน้าต่อตา ทำรีบกันไป อะไรตก
กฎกติกาบอกว่าดู
อุ้ยอุ้ยอย่าห้ามแกล้ง
จะเก่งอะอยากเก่ง้
เย ถึงนี่แล้วเอาไง
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวยก
อ้า
สมน้ำหน้ากระโบโจกินขี้นก
ไม่น่าพูดเลย
ไม่ได้พูดเลย
ตกเลย
จบข่าวประเทศไทย
เดี๋ยวต้องกดใส่เสียงฮ่าฮ่าฮ่าแล้ว
ได้แต่เพียงฮ่า
ฮ่าฮ่า
แล้วเลยนะเอือก
การโกอยู่
นี่ไงที่เขาเรียกว่ามีน้ำตาตาย
เราต้องวิ่งไป จึ๊บ
อะไร
จึ๊บจึ๊บ
เอื้อ ต่อหน้าต่อตา ชินแทยองตายชินแทยองตายชิน
จึ๊บ จิ๊บ
จะบอกให้ว่าห้ามทุบเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ทุบ
ถ้าใครทุบแสดงว่าเป็นคนขี้โกง
ไม่มีทุบไม่ได้ทุบเกือบตกแล้ว เออ
เจยูริอะขี้ ต่อหน้าต่อ ต่อหน้าต่อตาเลย
เย้
ไม่ต่อเย่
มาว่าคนอื่นตัวเองก็ตก สนุกอะ ตรงเนี้ยง่ายสุดละ
ตื้อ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 
อ่ะ กูสามมาอยู่โคตรไกล
ห้าชั่วโมงผ่านไป
ตื้อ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 
ได้กระต่ายด้วย
โอ้ยมาอยู่ที่เดียวกันเลย อย่าตีนี่กฎกติกาใหม่ห้ามตี
ตีกันได้จ้ากดเฮ้ย
แบบ โอ้
ฮับเบอรี่เก็ตไฟ
หาโคตรเยอะ รู้สึกว่า
ตายบ่อยมากเลยทุกคน
โคตรแย่
นี่แหละที่เขาเรียกว่าแย่จนตายกายจนเกิด เฮ้ยนี่พูดชื่อตัวเอง จุ๊บ
อุ้ยเกือบ
เกือบนี่แหละที่
แอบจะได้ฟ้าอัน
อนุกา
อเมจี
อันไวจี
โอ้ยทำไมต้องไปโอ้ยทำไมไม่ดูแลคนอื่น
เกือบตาย เกือบตาย
โอ้ยอันนั้นง่ายจะตาย
เกือบตาย อันนี้ยากจะตาย
ง่ายเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนแบบ
อ้า
โหนะนะเวอร์แย่เออ
อะไร
ว่าคนอื่นก็ตก
อ้าวยูริ ยูริตายติดกัน
ติดกันเออ
ตายพร้อมกัน
อืม
กฎกติกาใหม่ห้ามตีกันถ้าใครตีกันต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมด
อืม
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเริ่มใหม่
เออ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเริ่มใหม่
ฉันก็ตกใจเหมือนกัน
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเริ่มใหม่
Ready go
Lady Girl
Ready go
ถ้าเราไม่ชนะ
เอ็นแฮมปา
ขอให้วี
อาโมนี
ถ้าวิดีโอยาวก็ต้องขออภัยด้วยนะ
เป็นกระเทย ฉันเป็นกระเทย
ยูริ เออเธอเป็นกระเทยจริงด้วย
ยังเออ
ยันเดเรยันเดเร
งั้นเราของั้นเราขอจะต่อจนไปถึงนู่นนะเราหัวเรามาให้เปิด
ดูเลย โอ้ตายอีกแล้วอ่ะ
สตาร์ไปแล้วมาเป็นผีบ้า อ่าอ่าอ่า
ยูริอะขี้โกงเบเบ้
ขี้โกงยังไง
ขี้โกงแบบเนี้ยโอ้ยช่วยไม่ได้
แบบว่าแบบไหน
อืมอิจฉายังไงก็ต้องสู้
สู้ให้ได้สิ
ห้าปีที่ผ่านมา
ห้าปีผ่านมาไม่ใช่หรือ
ฉันจะต้อง
ร้ายเหมือนมารร้ายในพอเหลิงข้าว
นะ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ยูรี่ตกตายแล้วจ้ะ
ที่คิดว่าจะยังไม่ได้ตกจ้า
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็น
เย้ขอขุดขอขุดเล่นตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ก็มันไม่มีที่เล่น
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่มีที่เล่นนะดู
อะไร
ขอขอขุดดูตรงนี้นะ
ยูรี่อยู่ตรงไหน ยูรี่อยู่ตรงไหน ฉันเห็นเธอแล้ว ฉันเห็นเธอแล้วนั่นไงมายืนก็ดู
ออกมาอยู่ในร่อง อยู่ในร่องไม่เร็ว เราขอตัดต่อจนกว่า Skyeiei Channel จะมานะ
จนกว่าจะมาถึงเนี่ยยูริ
มาไอ้จะไปนะหนึ่งสอง เอ้ยโอ้ยตอนไหนจะโอ้ยโคตรนานเลยกว่าจะมาถึงเนี่ย ไปเลย
ไม่อ่ะเธอไป
ไปให้ได้นะ ไหนแหละไปเลยฉันไม่ไป
เอ อเกือบไป
โอ้โหโดนแบบ
โอ้ย
นี่มือเปะ
เธอก็เธอกดวิ่งนี่นะฉันกดวิ่งไม่ได้
ก็คนมันโหดอ่ะ ไม่ถึงได้แล้ว อุ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วอีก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 
เส้นชัยอยู่นู่นไม่ใช่อยู่นี่
อีกโคตร โอ้ เกือบ
เส้นชัยไม่ใช่อยู่นู่นเส้นชัยอยู่นู่น
รู้อยู่ ดูฉันฉันอยู่นี่แล้วอุ้ย
ยูริอ่ะ
โอ้ อือหือ
เป็นคนเทพ ใครด่าเราว่ากากก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเราเล่นกากไปหน่อย
ก็มือเปเยอร์อะมือเปย์เออใช่สายเปย์อะสายเปย์อะพี่เปย์น้อง ไม่ใช่ละ
เอาตกอีกแล้ว
นี่ดูอยู่ไหนแล้ว
โอ้ย
ดูซะ
ดูซาอะไร
นี่ดูอยู่ไหนแล้วดู
อยู่นู่นนะว่ะขี้โกง
ตอนนี้อยู่นี่แล้ว เย้ ถ้าฉันตกตายที่ฉันแบบหัวร้อนเลยนะ อือหือเย้ไม่โดนไม่ตก เออ
สมน้ำหน้ากันแล้ว สมน้ำหน้าอ่ะ
อุตส่าห์ได้ชื่อเออ
เออ เออค้างอ่ะเอา
งั้นเราขอตัด เอองั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
กดไล ค์ แชร์กด subscribe นะ
เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ใช่มีคนผ่านละ ต่อหน้าต่อตา บ๊ายบา
โอเคแต่ตาบ๊ายบาย
ย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ นี่แหละที่เขาเรียกว่าจุ๊บก็คือตดเอาตายเลย
มา